เจ้าของดินยรมันบ่โอหอดใส่หอดหอดฟุ่นเลยบ่หอดรักเลยบ่โอ้แต่โซนนี้ยังไม่ได้ขายโอบ่อนั่นนะมบอน่ิ่คนเอาอันนี้มาไว้นีอ๋อคือคือเจ้าของชวนอ้อยนี่เพิ่นเอาอันนี้มาไว้นี้มาไว้ลิงลิงของพ่อนี้ โอ้ชันบ่เอกผลปลูกอ้อยปุ๋งยังแล้วแหละเพิ่นกะเมื่ออยู่สวรรค์พอเพิ่นเป็นพนักงานบำนาญอ๋อจะมีคนมัอยู่ในนี้นานอ่าแต่แต่ก่อนแต่ก่อนน่ะเพิ่นก็มาพักมาเช้าอยู่นี้เอาเอาหม่องอยู่หมองนอนได้ปะหม่องอยู่หมองกินได้ปะคู่อยู่คู่กินมาอยู่นี้มีแต่เพิ่นลงมาแบบว่ามาปลูกอ้อยมาเบิ่งมายังแล้วก็เขาก็มื่อนอนพุ่นอ๋อแล้วเพิ่นเอานี่มาตั้งไว้นี้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกได้ว่าตั้งไว้นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าพี่เพิ่นตั้งอยู่พุ่นคนว่าถามว่าดินไผ่ว่าดินก่อยนี่แหละเราอยากอยู่อยู่ผักอยู่นี้นะเฮากับบุเป็นยังเฮากับว่าเฮากับว่าได้ว่ายังเนาะแบบว่าเฮากับแบบว่าอาศัยอยู่ชุกข้างชุกเข้าเนาะเขากับบุเป็นเห็ดเนี่ยชาวบ้านเนี่ยผักชาวเฮากับบุได้ชมไชยังเนาะเฮากับบุได้ไชยังนะเนาะกับบุเป็นยังเนาะลายมือนี่แหละมาประมาณจะเริ่มมาในสองสามมื้อนี่แหละมาเนี่ยนะมาเนี่ยมาโอ้จนแรงว่านไม่เห็นบ่ จอดคอนละวันรถเจ้าของอ๋อหนึ่งว่าเจ้าของชวนน้อยบ่อมแวะบันนี้กินที่อีกบ่ายด้มาหนี้เขาหิดหยั่งตัวรถแม่นรถเราคือตามมันนะเดี๋ยวมาแว่เบิ่งเนาะกะของอะไรเนาะน้ำในพอด้อกะบ่ได้ว่าสิอันแบบว่าอายุแบบว่านั่นดอกเฮากะแต่ว่าทางทางพ่อกับ่ได้ว่าหยังเนาะขยันมาพักมาเศร้าอยู่นี่กัเนาะแบบว่าเฮากะมาแบบ อาชายอยู่แบบว่าอาซื้อผ่าวัดผ่าตางมาแะไรกับอาห้เพิ่อนอายุพักเช้าแะไรตอนนี้เนี่ยคือคนคั้วหาดินอ่าสมมติว่ามีดินเพราะว่าพี่แบงขายเพิ่นกัสชซื้อเป็นดินเพิ่นเองเสียนะมีบ่ออยู่ในบ้านนี่ดินดอนหรือว่ามีผู้ใดอยากขายบ่งกลาาบ้นนะโดยคำนวณแบบคร่าวๆนะอ่จะ โอ้หอดผุ่นอยู่เนาะเออซีเมนี่ประมาณนี้เนาะขันเกินกับบุเกินชิดเอสอ่ประมาณนี้เนาะกับบุเก้นเก้าอันนั้นเขาคำนวณเออนี่พี่น้องจากจากนี่ไปหันนี่เนาะมาหนี่ซีเมนต์นี่ชุบมวลมาชุบมวลมาจากซีม้าซีม้าเหมือนกับิตกี่ประมาณเพื่นแล้วอ่าในเติบอยู่ตัวนี้มันยาวด้ยตัวนี้มันจะได้กุ้ยาวบ้านเนี่ยซื้อนี่จากเมันจะได้กุ้ยาวไปว่าเขาก่งยังบูฮู้ว่าจะชิได้ที่เมื่อไหร่ี่ะนะ ở đây bà pha cần muôn của nhà về cốt rồi thằng nó rồi sao bài đi nọ, sao bài đi thang cho còn thi vẫn này rồi thế nào vậy thế là sư áo thế nào vậy nó cầm lăng và xì các bạn thế nào vậy nó phải đi và áo và phái mà chọn lót như này thế nào vậy ถามไปถามมาโดดว่าเจ้าของดินมาจัดนกันล่าว่าชิเล่นพบเลยกี่นี่มวยญาติเนาะเจ้าของดินว่าตอนนี้ก็บชิล่นพบแล้วเท่าไหร่เออมาๆมาถามถามก้อนธนะเนาะได้พบพ่อหน้าตากันได้ก็ถามก้อนพี่น้องเลยอ่าลงก้อนเดี๋ยวลงก้อนเนาะอ่าไปลงไปถามอ่า อุ๊โอ้ยกะลังมิชิคับเลยได้นี่นะ่ะกะลังมิชิคับลูกชายวะนี่นนะเออลูกชายลูกชายแต่พอด,ดีเลยแหละพี่น้องเอนาะพอด,ดีว่าอันอ่าชิวอยจังใดเนาะแบบว่าทางบ่แอนเพิ่นเข่ามาเลยเพิ่นว่าเห็นทางง่ายเพิ่นทางนอกเอพินนพ่นบ,นนนบนมน่มีหม่งดูหม่งเช้าเลยเพิน่นว่าเข้าถามเพินนะ่นอะไเพิ่นเคยมาพักมาเช้าอยู่นี้สนะ<ม>ี่น่ะแล้วันนี้น่ะก็สิบผ้ากันเอาอัน ผ่าตรงผ่าต่างมามุ่งไว้ก่อนแหละคือตอนนี้นะกำลังค้นคั่วหาดินอ่าก็ได้ว่าใยเพื่นมุ่งอยู่นี่แหละเพื่อนพักเศร้าอยู่นี่ก่อนทำโคษาอยู่นี่ก่อนแหละสร้างอะไรช่วยาหามีหม่องหม่องเพิ่นขายที่ขายทางกัว่าสิอ่าแต่ว่ามีงบสมทบมาซื้อดินในีเพื่อนกับจซื้อให้เพื่อนกับซื้อเป็นที่ของเพื่อนเองเพื่อนไปยู่ที่เพื่อนเองจริอ่ะนะอ่าอันนี้อ่ะเป็นเจ้าของดินเลยเป็นบ่โอ้ หอดใส่หอดฮอดฟุ่นเลยบ่ฮอดลักเลบ่เสรแล้ได่งขายมาขายมานี้งได้ขายโอ้ซนนี้ยังไม่ได้ขายโออ่อ่อคือคือเจ้าของสนอ้อยนี่่นเอาอันนี้มาไว้นีอ๋อคือคือเจ้าของนอ้อยนี่่นเอาอันนี้มาไว้นี้มาไว้ลิงลิงของพ่อันี้อ๋อชันบ่เป็นแบบปลูกอ้อยปลูกยังเลี้ยงแล้ว่นกะ เมื่ออยู่สวรรค์เพราะเป็นเป็นพนักงานบำนาญอ๋อแต่ตอนนีคนเาอยู่ในนี้งานอ่าแต่แต่ก้อนแต่ก้อนนะเพื่อนก็มาพักมาเช้าอยู่นี้เอาเอาหม่องอยู่หมองนอนด้วยหม่องอยู่หมองกินแด้ว่าคู่อยู่คู่กินมาอยู่นี้มีแต่เพิ่นลงมาแบบว่ามาปลูกอ่อยมาเบิ่งมายังแล้วก็เขาก็มืิดนอนพุ่นอ๋อแล้วเพิ่นเอานี่มาตั้งไว้นี้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกได้ว่าตั้งไว้นี้ก้อนเนาะเพราะว่าที่เพิ่นตั้งอยู่พุ่นเพิ่นว่าถามว่าดินไผ่ว่าดินกรอยนี่แหละ เราอยากอยู่อยู่ผักอยู่นี้นะเฮากับโบเป็นยังเฮาอเออเขากับว่เฮากับว่ได้ว่ายังเนาะแบบว่าเฮากับแบบว่าอาศัยอยู่ชุกข้างชุกข้าวเนาะเขากับบอลเนียนเห็ดเนียนนะชาวบอลเนี่ยผักเาวเขาก็บบอได้ชมใช้ยังเนาะเออเขาก็บบอได้ใช้ยังนะนะเนาะกับชิเป็นยังเนาะเออก็มีน้ำใจต่อกันเนาะเขาก็บว่ได้ว่าวัชิบอรชิเขาก็ต้องถามมังกรมาแบบแบบไรแบบไรเนาะเออพี่น้องเอ้ยกัมาลายมือแล้วแหละพ่อเอย มาประมาณจะเริ่มมาในซองสามมื้อนี่แหละมานี่นะมาเนี่ยมาโอ้จนแรงว่านไม่เห็นบ่ไปเห็นรถจอดคอนราวนรถเจ้าของอ๋อหนึ่งว่าเจ้าของชนอ้อยบ่บ่ไม่นี่เก็นนีอีกบ่ายดิมาในเห็เห็ดหังตัวันรถเมล็ดเราคือตามมันนะเดี๋ยวมาแวะเบิ่งเนาะกะขออนุญาตน้ำในบ่อเด้อกะบ่ได้ว่าสณอันแบบว่าอายุแบบว่านั่นดอกเขากะ แต่ว่าทางทางพ่อกับว่ได้ว,ว่ายัางเนาะับมามาพักมาเศร้าอยู่ยนี่กันเนาะ<ม>แบบว่าเข้ากับมาแบบอา,อาศายยูแบบว่า,าซื้อผ่าวัดผ่าตางมาแหลรกับหายเพื่อนอายุพักเศร้าอแล้วนี้นะี่ะคือคนขั้วหาดินมสมมติว่ามีดินเพราะว่าพี่แบงค์ขายเพื่อนกับชื่ื้อเป็นดินเพิ่นเองเสีย,ยนะมีบ่ออยู่ในบ้านนี่ดินดอนหรือว่ามีพู้ใดรอยากขายบ่อกลางบ้านนะโดย กลางบ้านนะ่ยมันมันอยากอึดแหละอึดกระแมนหนึ่งมากก็ยันราคาเนะี่ยมันอยากสูงใน<อ>บ้าน,นะนตกอยู่ระดับขันหน่อยแสนปลายคือหาช่องแสนปลายนะแต่ว่าคำว่าคำว่า,า,วาเล็กๆหน่อยกรบ,บุ่มี่เนาะก็เจ้ากับบด้ขายไปเนาะบอกง่ายๆคือดินกลางบ้านาน่ยมันกระบ่แมน,นสิว่าพอสิว่ามีดินกว้างประมาณประมาณจะสมมุติว่าประมาณสิบ สิบห้าคุณสิบสินะสิบคุณสิบห้าทีเห็นนะสิบคุณสิบห้าประมาณนี้นะมันดินจางบาทโมงเออ,อยากเหมืนบอเฉพาะนองพังนะครับว่า,าส่วนหลายคนเขาเจ้าขายเขาก็อยากขายแบบปมันเป็นหลอก กระโบยเพราะว่าไงสมมติว oh, ่าหลอกลมเพื่อนเนาะคือเศร้าเเม็ดบบคุณนสามสิบอีกอย่างไปไปเสียนะอ๋อมันเป็นลอกมันเป็นลอกแบบว่าพอดีผู้เพื่อนรู้ทีนะเนาะแบบแปลว่าไงว่าเป็นผู้ดีซ้ำเพื่อนใหญ่อ๋อมะแต่คนทียตั๊กน้อยแต่เจ้านั่นเนาะมันในการดีแบ่งขายนี่เขาบอกขายดำหน่อยสมมติหมขายน้อยหมูมาขายแบ่งคือเก่ามันเพราะว่าเนาะบหมือน่ธอเหมือนเธอวิอัน เอาเอาคายหน่อยบัตัวย่างเดือยอยู่กันยังหน่อยขึ้นกันบัดนี่ก็คือย่างได้บัดนี่ชนรายก็เจ้าก็อยากนุกคายแบบเขาว่าคายคือคายเพื่อเป็นตอนไปเรื่อยเนาะทันอยอยู่ทั้งนอกมันจับมันดินจะชันนี่บรทแถวนี่โดยจัมันที่ตัวนี้เขากเาั่ัของมันคุณในเมืองโอ้มันเกิดราคามันก็สูงเนาะมันกาเรื่องราคาเขาวางกันอยู่รุดลง คือเป็งว่าเเฮายังซื้อกัน่ได้ลอ้นเวลาลินเพิ่นว่าผู้ใดพอใจซื้อกะซื้อไปเนาะเพิ่นบอตั้งราคาสูงไว้เด้เนาะนาอัตนการเยมันากเปก้อซ้อกวาระมาอ้มันก็ี่ะอยากไส่ซื่อคือว่าทางพุ่นบ่กทางทางบ้านนั่นเด้บ้านพักใหญทางผู บ้านพอางอืนูจักบะพอางอื่เดี๋เพิ่นหาซื้อซื้อเป็ชื้อไอก่น่ะค,คือคือยินยินว่าบ้านนะ่ะนะมันเพิ่นว่ามีอีกทีหนึ่งตอนหนึ่งอยู่ว่าดูดูจนหาบ้านนั่นนั่นนะเนสีขา,า,าอ,อ,อ่อาห้องห้องขี่รถไปปุ๊บแหละมันจะเดี๋ยวเรียบครัวข้าไปในนนึงอะนะอยู่ในในใันนึงยินยินเพิ่นว่า,วาดินยัอนนะเพิ่นอยากย่อีกตอนนึงสี่ขาอ่ะยินยินชาบุญบ่ยุ ตัวนี้ยังบพันหู้อ่ะตัวนี้อันน่าบดินดินพ่อได้ใช่ไหมพีบ่ดินแบบว่าพ่อได้มีแบ่งขายให้เพิ่นแน่นี่ตัวมีกแต่ต้นตอนในพอแล้ว <ใน S 2> ตอนในพ<ไ>่อตอนนอกอะเฮาวาวจริงจริงเนี่คือราคาเฮาขายเนาะโดยตอนใน,นเฮาจะขายนานเฮาขายอยู่สองเซนหกโตตอกันมา<ต>น,นี่เพราะว่าเฮาขายหลอกหน่อยในในสองเซนหกทางเจ้าหลุดลอยไป คำว่าระกายฮาก็ขายเป็นเป็นตอนนั้นนะ่นรถขายเป็นตอนเขาจนคุ้งนั้นโอ้แล้วบันเอ็นว่าตอนใหญ่ของคอยมันมีอีกตัวนะแต่ว่าเาก็แต่ว่าแต่ว่าแบบอ่าใเรืกองน้อยชิดนำชิดตอนเศร้าเนี่ยเาก็บบได้ขายแบบสิเนาะมันมันกัขายโปเป็นกัจากแรกกันเป็นตอนเออตอนนั้นได้ใชยสีสีไปขายเพราะตอนใดคือทางเข่าเข่าเข่าไปมันก็ประมาณอยู่่อยูในกยังกันในใยก็อยู่ในเขตนี่ก็อยู่ในขอบเขตนี่อยู่นะมันมีทางเข้าทางออกบ่อย นี่ทางทาวอนแล้วข่อยจงเองข่อยมันเป็นทีฮอตะกี้เนาะเพราะว่าทั้งในกงข่อยเข้าไปปุ๊บสาอเมตรเดในนนในพื้นเติอเป็นบ่เออแต่ว่าตัวในตัวนี้แต่ว่ากลับมาถามจอๆนะฮอกันยังบบฮู้ว่าเขาที่ให้โบบอลได้ต้องต้องคิดเจรนาบุญก่อนเนาะาคือมอนี่เนาะมันหนึ่งมามันกับโมีขอบคู่้าววาจะเอามันไปอยู่บนได้บนนึงเนี่ยโดยที่โมเมนต์พื้นที่นี้เขาที่บบฮู้กับมันเนาะ ขาเจ้าก็สิบ่ฮับอีกบาดนี่เขาเจ้าก็บ่กล้าฮับอีกได๋นั่นเขาก็สิบ่ให้อยู่แม่นๆๆแม่ก็คือว่าคนฮู้จักในเขตนี้กเพิ่นก็ให้อยู่เนาะเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจักคนมาในเขตได้จักจักที่เป็นได๋เนาะเพิ่น้เนาะบ่ฮู้จักกันลลบ่กล้าบาดนี้เนาะแม่นๆเขาคิดออีตามันนีบ่พนว่าข้อที่ยงแยงให้ฮู้เนาะว่าว่าถ้าว่าไปบอื่นดๆๆ เด่นแม่นกับเมนอยู่เพราะว่าก็เคยมาแล้วนะหมายว่าจูงว่าจะเอาคนไดนคนหนึ่งนี่ไปอยู่ไปอยู่อีกว่านึงอ่ะข้าเจ้าบุญเต้าพ่ะว่ากับหมอย้อมหับกับมีกกับมิกนะกับว่ได้เพราะคนนั้นกับทำขึ้นเนาะมันหมักไปทำขึ้นมาไปหั่นไปหนี่โดยที่คนบูหูพื้นฐานเนาะอ่ากังว่าว่าเขาเป็นคนบูดีเช่นที่ไปแกมีเนาะอ่าเมื่อกี้ในบ้านเนี่ยเขาหูอยู่ดีสมมติว่ามันเป็นคนในนี้่อ่าโดยอย่างก ก็ว่าได้โบได้แต่มันมันอยู่ในบ้านเขาก็ยอมหลับได้แล้วคือมันเคยยูเคยฮู้แล้วประวัติเพื่อนเป็นแบบไหนไปแล้วก็ฮู้แล้วเนาะคนในบ้านก็คือฮู้แล้วนะฮู้ประวัติเป็นแนวกับกับบได้พิศบ้านผ่านเมืองอย่างน้องบริเพิศเพื่อไหรแเนวะล้วก็อยู่ในเบ็ดของเราเนาะ ไปขังคำบางคืนด oh, oh, okay. ึกเดินหมอกระไปเสมอนะว่าเป็นอะไรกับเพื่อนอยากไปตอนไหนเพื่อนกระไปสิเนาะเออไปกันมากคือตาเห็นนี่แหละน้องสมุทรทุกคนอยู่กินมันมีกินมัหยาวคนเฮาคนเฮาก็ต้องไปเนาะถ้ามันหิวห่วยห่วยอยู่ไปได้ทุกคนเนาะง่ายๆว่ามันบดถือไประบุในสภาพเออแมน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 เฮาก็เบิ่งได้กะเฮาก็ะได้คือว่าง่ายไงวะ ถ้าแห้งมาเฮาบ่พอสิเบิ่งตรงใดเฮาเฮาก็จําเป็นเด้อเบิ่งแต่ตาจักไปช่วยภัยเด้เนาะเฮาก็ช่วยบ่ได้คือกันเออเรื่องเนี่เรื่องเนี่ใจเฮานี่สงสารแต่ว่าเฮาก็จสิช่วยได้บาดเฮาเองก็ก็บ่พอบ่นชีวิตเฮามันก็บ่เฮาเออเฮาก็พอได้แต่อ่บเทาเฮาไปเนาะแต่ละมื้อเนาะเออนีก็เข้าใจอยู่่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะจังว่าว่าอเนาะจังได๋ กะว่ากะว่ากันยูอ่ะนะเราบกะกะยังบ่ได้กะยังบ่หู้ว่าเจ้าของที่เพิ่นอยู่ใช้อยู่แบบไรอ่ะนะกะกะนี่นี่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นถามทั้งตามที่ว่าถามทางน้องเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเฮามาอยู่นี่เพิ่นบ่ให้ครับเพราะบ่เป็นหยังว่าซั่นั้นอ่าก็สิบ่ได้ไปหาดีว่าจังได๋สินะเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกก็เคยมาอยู่มานอนอยู่นี่อยู่ะนั่นน่าก็เลยว่าบ่เป็นหยังเพราะฉะนับก็จังได๋ก็ขอผักเช่าอยู่นี่แล้วก่อนอ่าสิเอาซื้อบะตุ้งปะตางน่ะมามุงให้ก่ออนพได้ ลดฟ้าลดฝนไปก้อนหน่คันท er mm ุกคนว่าเฮาหาซอกที hmm. mm ่ซอกทางได้แหละกะซื้อให้แล้วก็ให้เพื่อนไปอยู่ที่เพื่อนเองเสียหน้คิดว่าอย่างชั่หน้าแต่ว่ามีอ่าแต่คนขั้วเบิืงก็นที่ว่าแต่ว่าทคั้งพอมีที่พออยากวิ่งอยากแว่งขายให้เพื่อนพอได้อยู่พักได้เศร้าพอจังเล็จังหน่อยกะกะว่ากันไปหน้าคำว่าราคาแบบว่าอ่าพอแบบว่าสู่ได้เสียน้าครับว่าราคาแบบสู่พ่ได้กะก็คือว่าเล็กพี่น้องกะนั่นคือการเพราะว่า ตามกาลังเพราะว่าทั้งผู้ใหญ่เพื่อนอยมากะมันกะเพื่อนกะชอยอยที่ชอยทำกำลังที่นะคบว่านักหรือว่าเพลงอะไรกับวชีวมแีนาะแม่โดยสังคมทรนอดีะเแม่เลยว่าถ้าว่ากันคำว่าคำว่าพ่อพ่อว่าวิแบงได้กะซิมหาคูซิบหรือว่าซิบคูนิมหาันกว้งเติบวะกำว่าชำใดซิบคูนิบหาี่ ข้าไหลเอาข้าวหยกเบิ้งบ่โยกเบิ้งเนี้ยยกหนเม็ดเ้าบ่เคยมันมันกับประมาณเม็ดเ้าโยกเขากันเนาะเออสมุนเนาะเดี๋ยวปรใชาชนหยกเบิ้งอาจจะเดี๋ยวชิตั้งลักมาตะพุ่นเนาะไปตั้งลักมาตะพุ่นนั่นมาพี่แล้วก็ชีเข้าไปที่อันนี้ข้าสมุนเบื้องที่นะเอ่อป่านนี้ข้าวคำนวณได้จากว่าเห็นอันนี้สิบกับอันนั้นชิมหาสมุนไปโดยโดยไ่าที่เทียบเบิ้งเนาะอ่าเดี๋ยวประชาชิชี้เทียบเบื้องไปทางเลย ถ้าสิหยกว่กาประมาณเบิ่งงประมาสมมติว่าเอาประมาณนี้นะจากลักนี้เนาะสมมติว่าจากลักนี่จากลักนี้จะสิโยกชุมเทียบเบิ่งนี่ตั้งแต่นี้ไปเนาะหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบได้นี่ฮะ อยูชฉันเพื่อนว่าจ๋าอยู่ฉันเพื่อนจ๋าแต่ว่าโยูชฉันพคนเนาะคำนวณแบบคร่าวๆนะอ่าโอ้หอดฝุ่นอยู่เนาะเออใช่มหมนี่ประมาณนี้เนาะขัเกินกับบเกินชิดเออประมาณนี้เนาะกับขั้นเก้านะเราคำนวณเออนี่พี่น้องจาก Banh hân, nó. Money, sip mất này. Mặca chịu tóc giu vô mãn phù lạc. Night of you to nim yard to nim. Majority, come yard, bunny. Nem mất chưa làm công yang, to nha, ok, yu mga kuông. Sầm nó. Huh. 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 ม่มงเป็นของตัวเองมาชั่นซะแบบว่าใครกลัวเฮาแบบได้ร่อนไปนั่นนี่ที่นะนอย่งใครกลัวแบบว่ามุมมิมงมงยูเนาะขึ้นว่าขึ้นว่าชำนี้นะอ่าใครว่าัำนี้นะสี่พ่อบ้แบงให้ไล่เพนี้กัว่าหอยทาเจ้าของที่มันจไลบานเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนาะปีนเอาเขากะอาจจะปีทานเนาะเออทางในเอาราะว่าเขากะประมาณรย โ oh. <c oughs> อ้ดูดยต้องต้องพึ่งากันก้อนเนาะเพราะว่าการเท่าทางนี่คือเขาต้องมาเลแหละไป่น้อยเนาะราคาม่สิต่างกันได้ไป่น่อยเนาะเพราะมันเป็นดินแคมทางแคมทางมันมันโมเว่าอะไรราคามันพุ่งบปโดนอยไรไปน่อยจะก็เป็นยังไร เพราะว่ามันเฮ็ดอย่างมันก็สะดวกสบายมันบ่แหล่ะเนาะแต่ว่าดินเขมทางอะนะแต่ว่าคือสำหรับเพิ่นกะพอได้อาศัยอยู่ไปก็โอเคเนาะเวลามันบ่ดจำเป็นว่าสิให้ชมไส้ดินเอ่าวอดจำเป็นต้องว่าต้องใส้แบบดินแขมทางแบบทำเลที่แบบว่านั่นน่ะนะแต่ว่าเพราะว่าเพิ่นมีที่เพิ่นเองแะไรกัพักเช้าไปเนาะมันมีหนทางเข่าสะดวกอ่าจะว่าเ้าซื้อทางในรถใหญ่ข้าก็เข้าไปได้บ่ล่ะโอ้โฮเมตรนี่สิบ่ภเขาเลยอ๋อโอยสบายเนาะ เออแสดงว่าออกออกซอดพื uhm Eugene, <c oughs> <c oughs> ้นเลยก็ได um> ้เออโอเคเลยจ้ะเนาะเออแต่ว uh, ่าเฮาก็ต้องฟังเบิ่งราคาก่อนน่ะนะคารานั้นน่ะมีเบอร์ติดต่อกันบ่ปะคว่าสิเอาไว้เด้ออ่ามหยังก็แทนมามาโทรมาหามาแสนก็ได้แสดมาบอกกันนะเจ้าเจ้าบ่าวแผงเจ้าบ่แสนบาแสนเบาแสนบ้านเฮาเออเคยเคยบังบ่รายการแบบนี้เคยเห็นบ่ เอ้พวกเตียงวายังคิดนะว่าเบาเตียงบายยงก็มาซอยไปอยู่ส่วนบ้านอ๋อมาซื้อที่ดินโอ้ยพี่นดาวน่าถือว่าเป็นโอกาสดีเลยเลยพ่อสิครับ ล้วว่าชตีนรถได้กี่นิ้ออกไปพุ่เลยหลุดบ่หลุดปลาตองเออ่เราเคยมาจอดที่นี่บ่าะว่าอกลับมาบ้านเนี่บักหลเราคือบสูงบานนี่ว่เออบมเมนนะเนาะ้อที่เท่ก็เลยว่าชชิแดงยังลงวันนี่เด้เิ้งบนไโอ้ยน้อพียงน้องนี่เจ้าของทีบุตรไปขอดมานํ้ำนี่เนาะโอ้ย่อยากไปนะพอด้อ เอออดีใจดีใจมึงนี่ที่ว่าได้พบพ่อเพิ่นไปหน่อยป้ายยาเขายังกวนก็ได้ว่าเขาซื้ออย่างมาให้เพิ่นน้ำเน่คนนี้นะโอ้ยเออที่ว่าทั้งเจ้าของที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามึงกระมองกระบอลเลยคนนี้นี่ยซื้อนี่เนี่ยเครื่องคล้องมาเพิ่นน่ะไปว่าเขาก่งยังบุฮู้ว่าจะขี่ได้ทีเมื่อไรเนี่ยนะก็นนี้ว่าพากันมุ่งกันยังไปก้อนหน่อยทันเออเนาะอ่า โดยสบายดีน่องสบายดีทั้งจะของทีมันนะโ,โดย <c oughs> เออพี่น้อยยี่ได้ซื้อเครื่องเต็มไปเลยนะ่ะเออบยังบุ้ยมองชีไปแบบว่าพักที่แบบว่าเป็นรักเป็นแรงจิงนะอันนี้เขาก็ซื้อไม่เพิ่นในเบื้องต้นเพราะได้อยู่ได้กินไปก้อนสีนะอพอได้พักอาศัยอยู่นี่ไปก้อนแล่กันมาเฮาอันอ่าพอได้ทีแล้วก็เขาก็ชี้ ที่อันอ่าเฮาก็จังเฮาก็จังว่ากันไปได้นะเฮาก็จังะจะว่ายุ่งง่ายไปเนี่ยว่ากันไปนะคือตอนนี้มันก็ยังอาศัยไปก้อนนั่นแหละอยู่ไปก้อนก็บอกกันยู่อยู่ไปกับอันน้ำไม้โม่ห้มันฮกกวเมื่อคืนนี่ก็พากันจูดกันชิงเนี่กี่ตองนล้ววันี้แล้มันเปลี่ยนเด้อว่าอม่ห้มันฮกว่าครับว่าอยู่กับว่ามันจังเป็นแต่อยู่เนี่ยครับว่ามันเปลี่ยนกันนะ อ้อยลอ้อยู๋อโดยโดยแตพากันทางอยู่ไปก่อนนะแต่ว่ากไม่ต่<โ>อกัแต่่อันนี้กับบริตัทยังยังไลเราเพราว่ารว่าอันนี้ถ้าพอเรามันแปลนิดๆนหน่อยเพราะว่านั่นน้า้อ้คนนอ้นี้ว่ามาอยู่ว่เชาไอ้นมันทำาค๊บ่าอเนยเนาะ อากาศมันไปแยังเนาะ,ะ,ะพาก,กันจูดนี่แหละเมื่อค,นนคืนน,นี่ก็พากันจูดกินเงี้ยกกีตองน้ำมือนี่แหละพ่น้องเลยเนาะเราอยู่จนค่ำาเมื่อคืนนี่ะไม่เมื่อคืนนี่มันมืดหมดแล้วเมื่อคืนเนี่ยออก <c oughs> มาแต่ในบ้านก็เห็นยุหล่นาจจากันแต่ตินหนาไปพุ่นแม่แม่เพราะว่าเมื่อวานนี่น่ะมา,มา,ม,า,ม,ามาทางพุ่นมาแต่ทางพุ่นน่ะมาจอดอยู่นี้แหละแหละมือนี่น่ะมานี่เนี่ยไปซื้อเตียงนี่เนี่ยย่สวรรค์นี้นี่ออกมาแต่ออกมาแต่ซื้อมองไฟแรงกันเด้ เก็จะขายเตียงอยู่หันเด้ซื้ออยู่หันไหนมาแต่เส้นนั่นแหละเกี่ยวพี่เลยแต่เมื่อขายเมื่อเราเมื่อพุ่นยอดพุ่นเลยบาดนี้ถือว่าเจ้าคนทั้งน้องบกพุ่นบอร์อยู่นี่นะอยู่อยู่แถวอ่าอย่ายงไรคืออ่าเอาเป็นเขตเชนูซะมันมแตงหูจักโรนเนาะแมนแมนเขตอุทุมพรามันแล้วอ่าอยู่เขตนั้น เออเนี่ยซื้อเครื่องลายอยู่ได้บุญนี่กับอะไรยังไงแน่อยู่คือว่าหาฮะกามาสอันนั้นหาเพิ่นมาวานนี่บอกเรือว่าแต่ก่อนกามาแล้วเทนึงหนึ่งออาเพิ่นเริ่มมานี่กับเขาเขาเริ่มมานี่กับอ่าสามสี่มืออลไรนะอ่าสามสี่มือแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าช่วงแรกๆอะหางวานนี่ก็แลังเห็นวานนี่ไล้นี่น่ะก็เริ่เอามุงวานนี่ตัวนี้น่ะเออก็เริ่มเห็นนเออก็เริ่เห็นอันนี้มันชังกระซีพี่เออชังกระซีตัวนี้เลยพากันมางออกเน่ย แต่ว่ามันมันนั้นแล้วอ่ะนะกันวันนี้กันได้พากันคุยกันนะว่าจีให้เพิ่นเอาไปตังไฟยางมาแต่มามุงไว้ก้อนแต่มามุงไว้แต่สร้างพากันซอกหาดินอาจารย์นะแล้วก็ได้กระทำคนในบ้านอายุเพิ่นกับเอาช่องทางที่ต่อเพิ่นไว้อยู่เพิ่นเพิ่นกับว่าเพิ่นกับญาือกันได้เพิ่นล่าเรื่องดินนี่ไงดินดินพื้นฐานบ้านนั้นเป็นง่ายๆคงเคยอยู่แต่เจ็ดที่หนาพูดเนาะ แล้วเาพอหู้ดีว่ามันเป็นแบบใดดินนีนกระแนวนึงกระดินในกลางบ้านมันมันแออัดแล้วผมโอ้กจิมมะแบ่งขายดำน้อยเน่ยเขาบอกขายข่อยว่าคือข้าเจ้าขายข้าเจ้าก็ต้องการแบบขายเป็นเป็นใหญ่เป็นเงินเงินเป็นตอเป็นก้อนไปเลยเนาะเกิดมันตอนใหญ่มันก็ขายเบิดมันพอลมเงินใไงของมันมันบ่คือดินจะฉันได้ก็จะให้เป็นล็อกเป็นล็อกไว้เนาะเห้เป็นช่วยเป็นช่วยไว้แต่เขาอยากเอามากตัวไรเขาก็เลือกเอาเป็นว่าแหละ แต่ท uh, ั้หมดบมมติปตเป็นบ้านอื่นทัมดจะต้อ uh, ชื่อให้หมอนี่ละหมอนนไปโบะยากว่านี่หนึ่งมาไปทั้งนั้นเขาจะย,ยอมหลัเ<อ>บเพออบราะสมมติบทพื้นฐานดินจัดจ้านนะใช่ว่าคือสมมติว่าคนเขาแบบว่าทั่วไปหรืว่าแบบแบบคือเอาง่ายคือมุมมองของเจ้าเคน,น,นมันคือกันเนาะอะ่ามันกับมันกับสียากหรือยากหรือม่นยากกับมันก็ขึ้นอยู่กับอ่า ตัวเขาเองเนาะเอ่อนั่นแหละเพราะว่าเจ้าพรท่นได้เคยไปยุ่แม่แม่แม่มืนกับสียน้าก้าเจ้ากับสีพุแบบว่าสีบาอย่างย้ำฮับเขาเป็นยังไรเพราะว่าเคยแบบขึ้นน้องเอาเบยที่ว่าเพิ่งอยู่บ้านหนึ่งแหละอยากเอามาอีกอยู่บ้านหนึ่งกับข้าเจ้ากับบัฮับเพราะว่าเมืองเทีบางทีเพิ่งกับผู้ประวัติอ่ามอนี่เนี่ยมาเป็นอะไรเป็นอะไรสินะอ่าเพิ่งกับเลยแบบว่าบาอยากฮับบบบนี้นะก็เลยเรื่องก็เลยบัฮับแบบนี้ ก่าอย่านัจังหวะข้าวันนั้นกะหาช่องหาดินอยู่แถวนี้แหละวเรามีพอได้วิเวงขายครก่กะให้เป็นเขาก็ะจังชัดเจนอยู่ว่าก่าจังว่ากันน่ะนะแมนแมนคือตอนนี้เขาก็ยังบ่ยในทุกลงอีหยังกันหรลบไปหน้อยยังจังค่อยล้มกันมาแหละเนาะแต่ถามคร่าวๆก็ดี้ะเนาะที่ว่าเจ้าของที่เพิ่นมามื้อนี้ก่ก่คิดอยู่ได้ว่าโอ้มาหลายมื้อแล้วมาอยู่นี่ เรื่อของที่เพิ่นบอว่าอย่างบ่มันเห็ดกลุ้งกลัวอยาี้ดจะเพิ่นชิว่าได้ได้ถามเพิ่น,นแต่ว่าบอว่ารักเพาะถานากษสบายใจนะเพื่อนเห็น้เพิ่นมาป,ปุญญาวว <c oughs> ๊บเป <c oughs> ็นอย่างนกกว่าข้ากปกอยู่บนนาบนเมนองน,นั้นกรปกแม่นาเที่ยวขา้าเที่ยวออกจะดอกอืมอมเ หลดคลุกคันเก่าตัวหนึ่งเนี่ยคืแต่ว่านี่พี่เรื่องว่านี่เราเมื่อมออกมาคขาเยเห็นมันติดโหลดการอีพีปัญหาไปพูดเลยโหลดคันเก่าเนี่ยโอ้เราคือคือทางเัินลูกเองกับบุพุได้บุพูใจกว่าหน้าตาเจ้าของที่เป็นอะไรกลายมา แต่สีมาบ่าวบุญเจ้าของทีกันยังบู๊เลยบ้านแจ็คเป็นไผ่เลยบ้านแมนจักเป็นไผ่บ้านเจ้าของทีบู๊บเคยเห็นหน้าเห็นตายเพื่อนบ้านเนี่ยคำว่าว่าเออมากอ่ะเจ้าของทีเด้บ้านกันบูรู้เฉยสหมือนกันบุก็เห็นเด้โอ้ยเนาะเอากะจังรอพังไปเนาะไปสายองเอยเนาะเดี๋ยวสีได้ขอลากลับก่อนบ้านนี้เนาะพอดีเลยมื้อนี้กะทางอัน ่าเจ้าของทีเแบบพิ่นแวะมาเบิ่งพี่น้องไอเนาะเพิ่นกะอ่าเห็นว่านี่จะเห็นมาสันเพิ่นนึกว่าเจ้าของสวนอ้อยมาอยู่นีบ่บ่อมาสันนาพี่นังไอแหละแต่กะเบิ่งไปเบิ่งมาคือบ่แม่นรถเจ้าของสวนอ้อยมาสันมันกเ็เลยแวะมาทักมาถามเพ,พิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะขอบใจทางพ,อพ่อพินหลายเด้อเนาะที่ว่าอ่ามีน้ำใจเพื่อแพ่เนาะให้พักอศาศัยอยู่อ่า ไปก้อนพี่น้องเอ๋ยเนาะกะขอบุญขอบคุณหลายๆเพื่นมีน้ำใจพี่น้องเอ๋ยกะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่พาดประการใดกะขอโทษขออภัยสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วสบายดี